มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับ และกราฟสินทรัพย์แบบคูคูผ่าน indicator MACD กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูคูของเราคืออะไรไปดูกันเลยครับเป็น หุ้นสเปคแรงในกลุ่มของโรงพยาบาลนะครับ หุ้น RAM หรือว่า บริษัทรามคำแหง Hospital Public Company Limited นะครับไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดย RAM นะครับเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ดำเนินการภายใต้ชื่อโรงพยาบาลรามคำแหง โดยเขามีเครืออยู่ทั้งหมด 7 แห่งนะครับ เป็นกลุ่มโรงพยาบาลที่มีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกสาขาในระดับสากลนะครับ โดยตัวรายได้นะครับไม่ค่อยดีนะครับ ลดลง 12% year on year เมื่อเทียบ Q3 2023 กับ Q3 2022 ตัวกำไรลดลง 32% year on year นะครับ ตัวหนี้สินเพิ่มขึ้น 8% year on year ตัวสินทรัพย์ลดลง 0.38% year on year นะครับรายได้กำไรดูลดลงเยอะทีเดียวนะครับทำให้ PE นี่โดดไปที่ 30 เท่าเลยครับ แปลผลง่ายๆก็ ลงทุนราคานี้ก็ 30 ปีคืนทุนกันเลยนะครับ PBV Book Value ก็ตึงๆอยู่ที่ 2.67 เท่าเลยนะครับ ก็ ซื้อเข้าไปราคานี้ก็ถ้าเทียบ Asset ที่มีก็ซื้อได้แพงกว่าเจ้าของประมาณ 2.6 เท่ากันเลยนะครับ DE ratio โดดเด่นนะครับอยู่ที่ 0.49 เท่าเท่านั้นนะครับ คือถ้าหนี้สินต่อทุนเนี่ยน้อยกว่า 1 ก็ถือว่า หนี้สินต่อทุนน้อยนะครับ สภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้หนี้น้อยก็น่าจะเหนื่อยน้อยหน่อยนะครับ ยิวปันผลมีมาให้ที่ 2.67%ต่อปีนะครับเมื่อใครสนใจเรื่องของหุ้นโรงพยาบาล เอกชนชั้นนำก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ บริษัทรามคำแหงนะครับมีโรงพยาบาลในเครืออยู่ 7 แห่งนะครับหนี้น้อยนะครับผมแต่ว่า valuation ก็ตึงๆอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ท่านใดไม่สนใจเรื่องของ VI ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยนะครับ โดยดูตัวกราฟ Time Frame มันพบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ Time Frame มันเพื่อนๆที่เล่น Time Frame มันก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรก และก็ต้องมือว่างไปก่อน ยังไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว Time Frame Week ภาพระยะกลางนะครับ Time Frame Week เพราะว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพระยะกลาง Time Frame Week เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Week ก็ต้องซื้อเข้าไปแต่เขียวแท่งแรก histogram แล้วก็ต้องถือไปก่อนนะครับ ยังไม่มีสัญญาณออกแต่อย่างใดนะครับ มีออกอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็กระโดดขึ้นนะครับนี่ช่วงนี้ histogram เป็นสีแดงนะครับ เหมือนสับขาหลอกนะครับ แล้วก็เป็นขาขึ้นอีกรอบนะครับผม ไปดูตัว Time Frame Day นะครับผมภาพระยะสั้นนะครับ Time Frame Day เพราะว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อใน ภาพระยะสั้น Time Frame Day เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Day ก็ต้องซื้อเข้าไปตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้อง ถือไปก่อนยังไม่มีสัญญาณออกนะครับ สัญญาณออกก็คือมีการตัดลงของตัว MACD น้ำเงินตัดแดงลงแล้วก็ปรากฏ histogram 1แท่งแรกนะครับ เป็นสีแดงก็เป็นสัญญาณขายทางเทคนิคนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้นะครับ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆ ชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ